ศรีธนญชัยเจ้าปัญญาตอนจะข้ามยังไงละเนี่ย ฝนเอ้ยทำไมจึงตก ฝนเอ้ยทำไมจึงตก จำเป็นต้องตกเพราะว่ากบมันร้อง
อาบอาบ อาบอาบ
อ๋อ
อ้าวไปไหนกันแต่เช้าละเนี่ย
ไปตลาดซื้อของให้หลวงตาจ้ะว่าแต่ยายเขียวอะทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
กรอเส้นไหมอยู่ว่าจะทอผ้าไว้ใช้สักกันหน่อย
อ๋อ อ๋อ ว้าวยอดไปเลยยายเขียวผมไปก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทัน
อ้าวไปดีมาดีนะ
สวัสดีจ้ะยายเขียว ฝนเอ้ยทำไมจึงตก ฝนเอ้ยทำไมจึงตก จำเป็นต้องตกเพราะว่ากบมันร้อง นี่ถ้ามีสะพานก็คงจะดีสินะ
อ้าวเด็กๆรีบๆข้ามมาเร็วๆ ข้ามไม่ไหวมั้งยาย โน่นตรงโน่นมีสะพานไงล่ะ อ่า
สะพานเหรอไปกันเลยพวกเรา
สะพาน ได้เลย
Stop จ่ายก่อนข้ามนะจ๊ะสามสิบจ่ายมา
เจ้าฮะ
ทำไมต้องคิดเงินด้วยเหรอ เออแต่ว่าทำไมคิดแพงจังเลยล่ะตาทองฮะ
ปะโถเอ้ยก็ทางด่วนนี่มันต้องลงทุนไม่ได้มีไว้ให้ใช้ฟรีๆนะอยากสะดวกไม่ต้องอ้อมไกลก็จ่ายมาสิ <laughs> ฮ่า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  ฮ่าถ้าไม่อยากเสียเงินจะว่ายน้ำไปข้าก็ไม่ว่าหรอกนะ
ตาทองนี่งกที่สุดในโลกเลยนะ
<laughs>
ฝนก็ทำท่าจะตกอีกแล้วล่ะ
ตกคราวเนี้ยไปซื้อของไม่ทันแน่เลย อย่างเงี้ยมันต้องใช้สมองซะแล้ว ฮ่าคิดออกแล้วเดี๋ยวมานะ
โอ้ยดูสิมันจะมาไม้ไหนคราวเนี้ย
ยาย ขอยืมของหน่อยนะยาย
ตามสบายเลยไอ้หนู
ยายม่วงยายม่วงรับหน่อยครับ
โยนมาเลยเจ้าใสรออยู่
รับนะยายม่วงอ่ะฮึบ
จะเออ ยายม่วงรับเชือก
ทำอะไรอยู่ในสีฝนจะตกอยู่แล้วนะน่าเดี๋ยวก็รู้ <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้ว รับเลย
นี่
ส่งมาเยอะม่วง
สุดยอดของไฮเทคโนโลย
โอ้ย มันทำอะไรของมันหน่อยสิฮะ
ี <laughs>
เฮ้ย ดูสิ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแหมก็คิดแบบง่ายๆแค่ทำที่ชักรอกก็เท่านั้นเองแหละ <laughs>
เก่งจังเลยสีคิดได้ยังไงอะเนี่ย
อ๋อฉันก็ที่ปั่นได้มาเป็นแกนแล้วก็เอาเชือกร้อยตะกร้าแล้วก็ร้อยกับแกนอีกที แค่สาวเชือกไปมาก็ส่งของข้ามคลองได้สบายๆไม่ต้องเดินอ้อมไกลๆอีกแล้วยังไงล่ะยายม่วงครับซื้อของให้หน่อยนะครับผม
สาวบมยหอสบายมากอย่าห่วงเธอม่วงจัดการให้นะ
โอ้ยไปทำได้ยังไงอะฮะแล้วสะพานของข้าล่ะคราวนี้แย่แน่ๆเลยโอ้ย
อ้าวรับนะคะรับนะ อย่าลืมหยิบเงินทอนมาด้วยนะจ๊ะ
อ่ะส่งมาจ้าส่งมา อ่ะ
โอ้ยเซ็งจริงวะเฮ้ยโอ้ยกว่าเดี๋ยวมีคนข้ามเลยคิดดูดิ
ตาทองกวาดอยากย้ายบ้างนะเดี๋ยวจะกลายเป็นโบราณสถานไปซะก่อน
โอ้ยหมดการขาดทุนป่นปี้แล้วแบบนี้จะเอาทุนคืนจากไหนล่ะฉันนะฮะ
<laughs> โลภมากมักลาภหายนะครับคุณหนูหนู